ไทยแลนด์สวัสดีครับ
ไทยแลนด์สวัสดีครับ
Hey, what's your name?
จาเล่
What's your name?
จาเล่
Charlie.
Yes.
You Charlie.
Rwanda.
Wanda.
Yes.
You Wanda. ไอ้
One, two, yo. นี่เสียงเด็กแข็งแรงแข็งแรง
การมาของทหารไทยในประเทศเซาท์ซูดานนะครับ ภารกิจหนึ่งที่จะต้องพูดถึงกันเลยนะครับ ก็คือการออก TOB ของทหารไทยในประเทศเซาท์ซูดานครับ ภารกิจนี้นะครับก็คงเป็นอีกหนึ่งภารกิจครับ ที่ใครหลายคนอยากจะออกไปสัมผัส เพราะว่าเป็นภารกิจที่ได้ออกไปหาประสบการณ์การทำงานนอกแคมป์ครับ รวมไปถึงการได้ไปเห็นวิถีชีวิตของผู้คนในประเทศเซาท์ซูดาน ได้ไปเห็นวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่น และประสบการณ์อีกหลายอย่างครับ ที่แฝงอยู่ในภารกิจ Temporary Operating Base ภารกิจที่เราเรียกกันสั้นๆว่าการออก TOB ครับ และคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการออก TOB ของทหารไทยในประเทศเซาท์ซูดานครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลัง ย้ายที่ขุดดินนะครับ ไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปยาว EP ที่1นะครับของการเดินทางมาที่ประเทศเซาท์ซูดานของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ การออก TOB ของทหารไทยในประเทศเซาท์ซูดานครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองมุนดี้ประเทศเซาท์ซูดานครับ แต่กว่าจะมาถึงที่นี่นะครับ เราไปดูบรรยากาศตั้งแต่การเตรียมของแล้วก็การเดินทางตั้งแต่เมืองจูบามาจนถึงเมืองมุนดี้นะครับ คือเส้นทางมันทรหดมากๆครับ
สำหรับภารกิจนี้นะครับก็คือภารกิจปรับปรุงเส้นทางนะครับ ในส่วนของผมนะครับก็จะเป็นชุดระวังป้องกันนะครับในพื้นที่ปฏิบัติงานครับ ภารกิจนี้นะครับก็จะต้องไปปฏิบัติภารกิจตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวนะครับที่เมืองมุนดี้ครับ ในการไปครั้งนี้นะครับก็จะไปกันหลายวันเลยทีเดียวนะครับ การเตรียมของใช้นะครับ แล้วก็การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ต้องวางแผนกันให้ดีเลยครับ
ตอนนี้ก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูอีกทีนึงนะครับว่า ต้องเตรียมอะไรไปเพิ่มไหมหรือว่าขาดเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นของที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้สนามนะครับ อันนี้ก็ เปลนะครับ มีถุงนอน เสื้อผ้านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ติดต่อสื่อสารครับ อันนี้ก็จำเป็นด้วยนะครับ ยากันยุงครับ อันนี้ ใช้ดีมากครับ ของที่เตรียมไว้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมี kit bag 1ใบนะครับ ใบใหญ่1ใบแล้วก็ กระเป๋าใบเล็กอีก1ใบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะไปใส่รถแล้วก็ เตรียมความพร้อมในการเคลื่อนย้ายต่อไปครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันออกเดินทางนะครับ จากเมืองจูบาไปที่เมืองมุนดี้นะครับ ระยะทางก็ประมาณ 180 กิโลครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็จะเอาของที่เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ไปขึ้นรถแล้วก็เตรียมความพร้อมในการ ออกเดินทาง
ตอนนี้ก็เตรียมของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วก็ออกเดินทางกันเลยครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
ก็เดินทางมาได้ประมาณ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รถเสียครับ
I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love.
อีกหน่วยเดียวขาดไหมจ้า
Do what you think is right and see life do what you want.
เล็กเดียว จะเบิ่งดี
So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see.
เพราะมาก
Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know.
มันมี ประมาณว่าขายของ
Turn that to gains, let my money show.
ของ
I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
ตอนนี้ก็ขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ คือรถนะครับพัง สงสัยจะต้องลากไปนะครับ งานนี้
ขาดปะ
ป2ครับ
นั่น
ว่าแล้วทำไมเบาๆ28ครับ
ว่าแล้ว สลิงขาด
สวิงขาดครับ ขาดเลยพี่ ตอนนี้นะครับ เชือกที่ใช้ มัดเหล็กที่ลากมานะครับ ขาดนะครับ ก็ต้อง เปลี่ยนเชือกใหม่นะครับ คือวันนี้ก็เดินทางไปได้ล่าช้ามากครับตอนนี้
ผ่านไปแล้ว จาก ก็หวานนะ
ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ประมาณ 5 ชั่วโมงแล้วครับ คือเดินทางมาได้ช้ามากครับ ออกมาตั้งแต่ 7 โมง ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนครับ แล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้นะครับค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าติดติดดับๆนะครับ การเดินทางก็เลยทำให้ไปได้ช้าครับ โอ้เดี๋ยวพี่ ฮอดแล้วร้านนั่นนะ
ง่วงงามเนาะ
โอ้
ง่วงงามง่วงงาม
beautiful
ขายจะบ่ ขายบ่ง่ว ขายจะบ่ง่วน่ะไหม
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ ก็เดินทางกันต่อเลยครับ เดี๋ยวไปถึงค่ำนะครับ เพราะว่าต้องเดินทางอีกหลายกิโลเมตรครับ
หลังจากที่เดินทางกันมาประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้รถเฮียบของเราก็ เดดสมอลเล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกำลังพลจาก จูบานะครับ มาช่วยซ่อมแล้วก็ช่วย ดูเครื่องต่อไปครับ
ถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นถนนสายหลักนะครับ จากเมืองจูบาไปจนถึงเมืองลุมเบกนะครับ ก็จะมี ประชาชนนะครับ สัญจรไปมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
หลังจากที่หยุดอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับกำลังพลที่จูบานะครับ ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอารถที่พังนะครับ กลับไปซ่อมที่แคมป์นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่มุนดี้กันต่อเลยครับ เด็กๆที่นี่นะครับ เมื่อเห็นทหารจาก UN มานะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาโบกมือแล้วก็ขอของกินกันเต็มไปหมดเลยครับ นี่ก็เป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่กันเป็นชุมชนขนาดเล็กครับ มีร้านขายของด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีเสาสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะครับ น่าจะเป็นของ MTN แล้วก็ของเครือข่ายเซนนะครับ แต่น่าจะเป็นสัญญาณที่แบบโทรได้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้เลยครับ อาชีพที่ชาวบ้านแถวนี้ทำนะครับ น่าจะเป็นเผาถ่านขายนะครับ แล้วก็เลี้ยงวัวครับ ผมก็ระหว่างทางนะครับ ผมก็เห็นชาวบ้านที่นำถ่านมาขาย แล้วก็อยู่ในรถเต็มไปหมดเลยครับ
สำหรับประเทศเซาท์ซูดานนะครับก็จะอยู่ในทวีปแอฟริกาเหนือนะครับเขตทางตะวันออกนะครับก็จะติดกับประเทศเอธิโอเปียนะครับดินแดนทางตอนใต้นะครับก็จะติดกับเคนยาอูกันดาแล้วก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกครับและเหนือสุดของประเทศเซาท์ซูดานนะครับก็จะติดกับประเทศซูดานครับ ก่อนมาที่นี่นะครับผมก็คิดว่าประเทศซูดานกับประเทศเซาท์ซูดานนะครับคือประเทศเดียวกันนะครับ แต่เมื่อได้มาลองหาข้อมูลดูดีๆแล้วนะครับประเทศซูดานกับประเทศเซาท์ซูดานเป็นคนละประเทศกันครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแรกๆเลยนะครับสองประเทศนี้เคยเป็นประเทศเดียวกันมาก่อนครับแต่ก็เกิดการขัดแย้งและก็เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นหลายครั้งนะครับจนเมื่อวันที่ 9 มกราคมปี 2011 ครับมีการจัดการลงประชามติขึ้นนะครับเพื่อแยกตัวเป็นเอกราชจากประเทศซูดานครับ ผลปรากฏว่าชาวเซาท์ซูดานนะครับได้เสียงข้างมากเกือบ 99% เลยครับและวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับปี 2011 เซาท์ซูดานก็ได้กลายเป็นประเทศเอกราชนะครับโดยแยกตัวจากประเทศซูดานมาปกครองตัวเองครับ
บักละ โอ้ สบายดีจ้ะบ่ โอ้สบายดีบ่ตัว
เดินทางกันมาเกือบทั้งวันแล้วครับ นี่ก็ 5:20 แล้วครับ ออกมาจากนู่น ออกมาจากแคมป์ไทยก็ 7 โมงเช้านะครับ เหลืออีกประมาณ 50 กิโลนะครับ ก็ไกลอยู่นะครับสำหรับเส้นทางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยครับ
นั่งรถนานๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเอาอินทผลัมมากินรองท้องไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเมล็ดอินทผลัมอบนะครับ มันจะรสชาติหวานๆมันๆนะครับ อร่อยดีครับ ตอนนี้ก็เกือบๆ6 โมงแล้วครับ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ถนนก็ เคลื่อนที่ได้ก็ความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้ก็ พักรถก่อนนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาประมาณ 13 ชั่วโมงแล้วครับ นี่ก็ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มสิบเจ็ด นาทีนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ อีกประมาณ 20 กิโลครับ
โอ้เด็กน้อยไปเรียนมา
แม่น้ำอะไรนะพี่
แม่น้ำไนล์ครับ
แม่น้ำไนล์
ตอนนี้ก็ถึงเมืองมุนดี้แล้วนะครับ เมืองมุนดี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ มี บ้านคนนิดๆหน่อยๆนะครับ หลังจากนั่งรถมา 16 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ถึงฐานปฏิบัติการชั่วคราวของเราแล้วนะครับ
เข้าไปรับเราอะพี่
น่าจะใช่
ตอนนี้ก็ถึงฐานปฏิบัติการชั่วคราวของเราแล้วนะครับ หลังจากนั่งรถมาประมาณ 16 ชั่วโมงครับ ถือว่าถนนทรหดมากครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะเอา ของไปเก็บนะครับ แล้วก็จัด ที่นอน ก่อนครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับที่ ได้มาทำงานนะครับ หลังจากที่เข้าฐานปฏิบัติการชั่วคราวมาเมื่อคืนนี้ครับ แล้วก็ จัดของแล้วก็นอน ตื่นมาตอนเช้าก็มา ระวังป้องกันครับ ให้ พี่ๆฐานช่าง ที่เขากำลังขุดดินแล้วก็ทำถนนกันอยู่ครับ โอ้โห อากาศตอนนี้ร้อนมากครับ นี่ก็ 9:22 นาทีนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลัง ขนดินนะครับไปเทที่ถนน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายบ่อขุดดินครับ ไปขุดที่ใหม่ครับ เลยบอก เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เรากำลัง ย้ายที่ขุดดิน ตอนนี้ขุดเยอะมากครับ อากาศก็โคตรร้อนครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ประมาณ1 กิโลเมตรแล้วนะครับ คือพี่ฐานช่างเขาทำงานกัน เก่งมากเลยครับ คือถนนนี่ เรียบมากครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ่อขุด ที่ใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับพานมงนะครับ พานมง ก๊อฟจากจานเองมาสอง
เดือนหนึ่งถึงก็สอง
บอสองครับ
วอ16เบียน
16:05ครับ อว3ครับพี่
ครับ ตอนนี้ช่างทำเสร็จแล้วถูกต้องไหมครับรอเคลื่อนย้ายกลับ ฐานTOB ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ตอนนี้ก็เวลาก็เกือบ4 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงเวลากลับแคมป์เราแล้ว เดี๋ยว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ โยโย่